เปิดขุมทรัพย์ดวงเศรษฐีเงินล้านของคนที่เกิดในลัคนาราศีมีน แต้มบุญเก่าของตัวท่านนั้นได้ส่งสัญญาณมาแล้วว่าตัวท่านนั้นจะร่ำรวยแบบสุดไม่อยู่ ถึงว่าจะเอาอะไรมากีดกั้นก็ไม่อยู่ จึงได้ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ในรอบ 950 ปี และจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นแบบงงๆกับตัวของท่านนั้น แบบไม่คาดคิดคาดฝันมาก่อน เงินทองจะหลั่งไหลเข้ามาทุกทิศทุกทาง จนตัวของท่านนั้นแทบจะตั้งตัวไม่ทันคำทำนายสุดศอก ขอสวัสดีท่านผู้มีบุญบารมีทุกท่านที่เลื่อนผ่านมาเห็น และเข้ามารับชมคลิปนี้ ที่ทุกท่านนั้นได้เลื่อนผ่านมาเห็นคลิปนี้ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่ท่านนั้นกำลังจะเปิดทรัพย์รับโชคเปิดดวงชะตา รับเอาเงินเอาทองเข้ามาในชีวิต ดวงชะตามหาโภคทรัพย์ได้เปิดขึ้นแล้ว ดวงชะตาบุญวาสนาจะได้จับเงินแสนเงินล้าน จะทำให้ท่านนั้นเป็นคนที่มีแต่โชคลาภเงินทอง และก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟัง ก็ขอฝากทุกท่านนั้นช่วยกดติดตาม กดกระดิ่ง และพิมพ์คำว่าสาธุเพื่อเปิดทรัพย์รับโชค ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของท่าน ขอให้ท่านนั้นปฏิบัติตัวอยู่ในศีลธรรม หมั่นทำบุญทำทาน สวดมนต์ไหว้พระ รักษาศีล และทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้กับเจ้ากรรมนายเวรที่จองล้างจองผลาญชีวิตของท่าน และถ้าท่านนั้นทำแบบนี้จะส่งผลให้ชีวิตของท่านนั้นเจริญรุ่งเรืองได้รวดเร็ว บุญกุศลในครั้งนี้จะลบล้างกรรมเก่าที่ท่านนั้นได้สร้างไว้แต่ในอดีตชาติ และถ้าคนที่เกิดในลัคนาราศีมีนนั้นทำอะไรก็ยังไม่ดี ไม่ประสบผลสำเร็จ หมอดูอยากจะแนะนำท่านอย่างนี้ เมื่อใดก็ตามที่ตัวของท่านนั้นได้ทำบุญหรือทำทาน ให้เรานั้นน้อมดวงจิตอธิษฐาน ให้บุญกุศลนี้ส่งไปถึงบุคคลเหล่านั้นที่เราได้ล่วงเกิน ซึ่งสามารถพูดได้เลยว่าชีวิตของท่านนั้นจะได้พบเจอแต่เรื่องดีๆ ดวงชะตาชีวิตของท่านก่อนจะสิ้นปีนี้ จะได้สมหวังสมความปรารถนาไว้อย่างแน่นอน ดวงชะตาวาสนาบุญบารมีเก่าของท่านนั้นได้เปิดขึ้นแล้ว นับจากนี้ไป เงินทองโชคลาภและความสมหวังจะเข้ามาในชีวิตของท่าน ไม่ว่าจะจับอะไรทำอะไรก็จะประสบผลสำเร็จ ดวงชะตาชีวิตของท่านนั้นถึงเกณฑ์แล้ว เงินทองโชคลาภจะหล่นทับแบบไม่ทันได้ตั้งตัว คนที่เกิดในลัคนาราศีมีน ดวงจะดีแบบสุดๆ ในรอบ 950 ปี ตามตำราโบราณโหราศาสตร์ได้กล่าวไว้ว่า ดวงชะตาวาสนาของคนที่เกิดในลัคนาราศีมีนนั้นได้เปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ดวงชะตาได้เปลี่ยนไป ในปีนี้ชีวิตจะได้พบแต่เงินแต่ทองแต่ความเจริญรุ่งเรือง ซึ่งหมายความว่าไม่ว่าท่านนั้นจะทำอะไร ทำธุรกิจค้าขายก็จะมีเทพเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยอำนวยให้โชคให้พรให้ชีวิตของท่านนั้นราบรื่นให้ชีวิตทุกๆด้านของท่านนั้นได้พบแต่เงินแต่ทอง สิ่งที่เคยปรารถนาไว้จะประสบผลสำเร็จไม่มีอุปสรรคเข้ามาขัดขวางไม่ว่าปัญหานั้นจะเล็กจะใหญ่มากมายเพียงใด ก็ไม่สามารถเข้ามาแทรกแซงดวงชะตาของคนที่เกิดในลัคนาราศีมีนในช่วงนี้ได้ และอีกอย่างหนึ่งถ้าท่านนั้นปฏิบัติดีไม่สร้างกรรมหรือก่อเกิดปัญหาแก่คนอื่นท่านยิ่งจะมีเกณฑ์ที่เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะอำนวยให้ท่านถูกหวยรางวัลใหญ่ ทำให้มีเงินทองหลายล้านก่อนสิ้นปีนี้อย่างแน่นอนดวงชะตาดวงแห่งความโชคดีกำลังจะเข้ามาในชีวิตของท่านแล้วซึ่งจะอำนวยอวยชัยให้ท่านไม่มีปัญหาไม่มีอุปสรรคหยิบจับสิ่งใด ก็มีแต่เงินแต่ทองมีแต่คนรักคนคอยช่วยเหลือไม่มีความขัดแย้งใดๆเกิดขึ้นในชีวิต จะมีเทพเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ลงมาคุ้มครองปกปักรักษาครอบครัวของท่านให้อยู่เย็นเป็นสุขไม่มีอันตรายใดๆเกิดขึ้นในชีวิตเพราะฉะนั้นแล้วก็ขอให้ท่านอ่อนน้อมถ่อมตัวเคารพผู้หลักผู้ใหญ่เพราะว่าผู้หลักผู้ใหญ่นั้นที่จะช่วยแก้ไขปัญหาให้ท่านนั้นประสบผลสำเร็จในอาชีพการงานทำให้ท่านเป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวยดวงชะตาของท่านนั้นที่เกี่ยวกับความรักและครอบครัวนั้นสมบูรณ์ดีทำให้ชีวิตมีแต่ความสุขมีความร่มเย็นมีแต่ความสุขสบายไม่มีอุปสรรคปัญหาเข้ามาก่อกวนหรือมาทำให้ปวดหัวอย่างแน่นอน ซึ่งสามารถพูดได้เลยว่าชีวิตของท่านนั้นจะได้พบเจอแต่เรื่องดีๆ ดวงชะตาชีวิตของท่านนั้นก่อนสิ้นปีนี้จะสมดังใจปรารถนาได้จับเงินแสนเงินล้านขอให้ท่านนั้นปฏิบัติตัวอยู่ในศีลธรรมหมั่นทำบุญทำทานไหว้พระสวดมนต์รักษาศีล และทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรที่จองล้างจองผลาญชีวิตของท่านและถ้าท่านนั้นทำแบบนี้จะส่งผลให้ชีวิตของท่านนั้นเจริญรุ่งเรืองบุญกุศลในครั้งนี้จะลบล้างกรรมเก่าที่ท่านนั้นได้สร้างไว้แต่ในอดีตชาติ เพราะฉะนั้นแล้วขอให้คนที่เกิดในลัคนาราศีมีนนั้นหมั่นรักษาศีลห้าปฏิบัติศีลห้า แล้วทุกอย่างจะดี 100% ถ้าอยากหลุดพ้นจากความยากลำบากตากกรรมทั้งหลายทั้งปวงนั้น ให้ท่านนั้นรักษาศีลห้าเอาไว้ หลังจากฟังคลิปนี้จบ คนที่เกิดในลัคนาราศีมีนนั้นห้ามตกใจเป็นอันขาดเพราะตัวของท่านนั้นจะถูกหวยรวยเงินล้านโดยที่ตัวของท่านนั้นตั้งตัวแทบไม่ทัน ถ้าคนที่เกิดในลัคนาราศีมีนนั้น ทำอะไรก็ยังไม่ดีไม่ประสบผลสำเร็จหมอดูอยากจะแนะนำท่านอย่างนี้ เมื่อใดก็ตามที่ตัวของท่านนั้นทำบุญหรือทำทานให้ท่านนั้นน้อมดวงจิตอธิษฐานให้บุญกุศลในครั้งนี้ส่งไปถึงบุคคลที่เหล่านั้นได้ล่วงเกินไม่ว่าจะในอดีตชาติหรือปัจจุบันชาติให้น้อมส่งบุญนี้ให้กับบุคคลเหล่านั้นให้ได้รับส่วนบุญแห่งนี้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายสุดขนลุกได้ฟังแทบช็อกท่านนั้นถือว่าเป็นคนที่โชคดีที่สุดท่านนั้นเป็นผู้วิเศษมีเพียงแค่หนึ่งในล้านคนเท่านั้น เพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องกลัว ว่าท่านนั้นจะลำบากเหล่าเทพเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนั้นจะช่วยคุ้มครองให้ท่านนั้นขาดแคลนจากภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวง และสิ่งที่พ่อหมออยากจะให้คนที่เกิดในลัคนาราศีมีนนั้นได้ทำเพื่อให้ท่านนั้นดวงชะตาเรื่องการเงินการงานเปิดความรักเปิดดวงแห่งโภคทรัพย์เปิดและให้ดวงชะตาของท่านนั้นอยู่ในคลื่นแห่งบุญ และสิ่งนั้นก็คือให้คนที่เกิดในลัคนาราศีมีนนั้นหมั่นทำบุญอธิษฐานหาเจ้ากรรมนายเวรการทำบุญอธิษฐานหาเจ้ากรรมนายเวรนั้นจะช่วยลดละความอาฆาตพยาบาทความอาฆาตจองเวรจากเจ้ากรรมนายเวรที่คอยสุดหลังคอยจองกรรมจองเวรท่านไม่ให้ชีวิตของท่านนั้นก้าวหน้าไม่ให้ชีวิตของท่านนั้นเจริญรุ่งเรืองซึ่งถ้าท่านทำบุญแผ่เมตตาหาเจ้ากรรมนายเวรนั้นก็จะทำให้ความอาฆาตพยาบาทนั้นลดลง และจะไม่มีใคร สุดหลังชีวิตของท่านนั้นให้ตกต่ำ และท่านก็จะไม่มีโพยภัยอันตรายใดๆเกิดขึ้นในชีวิตที่ตอนนี้ชีวิตของท่านนั้นยังตกต่ำไม่ขึ้นไม่เกินไม่มีเงินทองหยิบจับสิ่งใด ก็มีแต่อุปสรรคปัญหาก็เพราะว่าท่านมีเจ้ากรรมนายเวรนั่นเองที่คอยสุดหลังชีวิตคอยจองกรรมจองเวรกับท่าน การทำบุญอธิษฐานหาเจ้ากรรมนายเวรนั้นท่านสามารถถวายสังฆทานใส่บาตรหรือถวายปัจจัยในที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆก็ได้ แต่ทุกๆครั้งที่ท่านนั้นทำบุญนั้นก็ขอให้ท่านอธิษฐานในใจว่า ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทพเทวดาทั้งหลาย จงเป็นพยานในการสร้างคุณงามความดี กับการทำบุญของข้าพเจ้าในครั้งนี้ด้วยเทอญ และข้าพเจ้าขอแผ่เมตตา ขอแผ่บุญกุศลเหล่านี้ให้ไปถึงเหล่าเจ้ากรรมนายเวร ขออย่าได้จองกรรมจองเวรข้าพเจ้าเลย แล้วดวงชะตาชีวิตของคนที่เกิดในลัคนาราศีมีนนั้น จะร่ำรวยอย่างเห็นทันตา ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ เพราะบุญญาธิการ บุญบารมี จะส่งผลให้ชีวิตของคนที่เกิดในลัคนาราศีมีนนั้น ประสบผลสำเร็จ